นี่มาร์ค นายพร้อมหรือยัง
ขอเวลาให้ฉันเพิ่มหน่อยนะ
เวลาไม่เคยรอใครนะ
เถอะนะฉันแค่ต้องการเวลา โอ้ยงั้นช่างเถอะ
มาร์ค
โลกนะยังไม่ถึงจุดจบหรอกนะ Until then จนกว่าจะถึงตอนนั้น ไอ้ ไอ้หนูหู นี่ไอ้เอ้ย แต่งเสร็จขอเก๊กสักทีสิ คิดอีกทีนี่คงไม่ใช่วันศุกร์แบบทั่วไปแล้วนะสิ
ฟังนะเพื่อน เราเหลือเวลาไม่มากแล้วนะ โอ้ยคิดไม่ออกโว้ย
รู้แล้วนะเพื่อนรีบหน่อยนะ
ไปกันได้แล้วนะ
ฝนมันไม่ตกมาเป็นเดือนแล้วนี่
ส่วนตอนนี้ฝนกำลังเทลงมาแล้วนะ เทลงมาเพื่อฉันโดยเฉพาะเลยล่ะ
นี่ไปโดนตัวไหนมาเนี่ย
ลองยื่นมือออกมาดูสิ นายรู้สึกไหม
เฮ้ยเฮ้ย ฉันไม่เอาชีวิตมาเสี่ยงกับเงินแค่ยี่สิบหรอกนะ
ทำไมนายเอาแต่ทำแบบนั้นล่ะ
มันคงจะเป็นทางเลือกเดียวที่ฉันเหลือ
อะ
หนนี้ล่ะ Until Then ให้เสียงภาษาไทยโดยบอสวิน ขอบคุณน้องๆที่มาช่วยกันแจมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ